ค่ะมื้อนี้มาตาม แนวทางแม่เขียวน้อยเพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาไปเสี่ยมซ้ำซี่ตกออกบัดใดก็ได้แต่หนึ่งสี่หนึ่งสี่เพิ่นว่าใบที่สิบสี่นั่นแหมค่ะสองเที่ยกับสองเที่ยเพิ่นว่าเข้าสี่หนึ่งเต็มเต็มๆเนาะค่ะงวดที่ผ่านมามื้อนี้เพิ่นฝันว่าอธิษฐานว่าเลขเข้าก็คือบ่ต้องฝันอีก คนเอาสิ่งเอาของมาให้เต็มหน้าบ้านอยู่เพิ่นว่าฝันดีคักเพิ่นว่า เลขน่าจะเข้าแล้วค่ะ จะเป็นตัวใดไปตามความฝันแม่เขียวน้อยได้เลยค่ะ
น้อยครับโอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้ท้ายนอกสถานที่เด้อนะครับวันนี้
กำลังสิไปทำงาน
เพิ่นกำลังไปเห็นงาน พอดีมารวยกับแม่ตุ้ยฝากไปรัดเอาแม่หลุยก่อน
จ้ะ
นะพอดีหลุยก็สิไปตัดอ้อยคือกันนะครับเมื่อก่อนแม่หลุยแล้วเขาเราให้รู้สึกว่าจะเป็นสี่เก้าหนึ่งหรือหนึ่งสี่เก้านี่แหละนะครับก็เลยฝากไปรัดเล่าให้อย่าไปเล่านะมาฝากพี่น้อง
ค่ะ
FC วันนี้ไม่เขียวน้อยก็จะไปเก็ตมองวันนี้
จ้ะ
อ้าวเขียวสันได้อนะครับใครอยู่มาลัดพออยู่หนทางพอดี
นั่นนะ
อย่ามันบ่ทัน มัน
เออก็
เทียบกันว่าท่านนะครับ
สาไป
ถือถือ เออ ถือว่านั่นอยู่เดะเนาะเอ้า
เผื่อมีดวงเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม เอานะครับ มาตามว่าเพิ่นฝันไหมบ่เพิ่นฝันหยังบ่เนาะก็ฝากมาตามให้
จ้ะ
ด่วนๆเอาไม่เขียวหน่อยเป็นไงครับบ่ขึ้น
ก็ อั่น
อธิษฐานได้บ่
บ่ได้อธิษฐานดอก แต่ว่าก็ฝันดีอยู่ ฝันว่า อั่น บริษัทซิงเกอร์นั่นแหม
อืม
เอารถสิบล้อแก่ อั่น ตู้ ตู้แช่เย็นแหมตู้ที่ว่า
อืม
อั่นเขาขายของ
ตัวแชร์
เออ
เออผมขายของเนาะ
ที่ใส่โค้กใส่หยัง ขนมาให้เต็มรถเอาโลด แต่ว่าบ่ได้เอาเข้าในบ้านเดะ เอาลงไว้หน้าบ้าน
อืม
นั่นล่ะ
ลงไปหน้าบ้านเนาะ
อือ ก็ ก็ ก็ถือว่าฝันได้ข้าวได้ของอยู่ ก็บอกว่าบ่ อั่น ให้มันนิ่งโลดนะ อั่นคันเลขที่ฝันได้มื้อ
อืม
มื้อคืนวานนั่นล่ะ ก็เลยฝันว่าได้ เขาเอาบริษัทซิงเกอร์แก่ตู้ ตู้เย็นมาให้ ตู้แช่นั่นล่ะ ตู้แช่ของนั่นล่ะ
อืมเตรียมหน้าบ้านเลย
จ้า
อืม
ก็ ก็คิดว่าเลข ไอ้ตัวที่ว่าฝันเห็นเสด็จ
นี่แหละ FC FC คอมเมนต์หลายเนี่ยงงเลยเนี่ย
เนาะ นั่นแหล้ว
FC ว่ามันแม่นบ่ล้อหนึ่งว่าซั่นให้ล้อหนึ่ง
มันต้องเป็นเสด็จพ่อเนาะ
ถ้าบ่มีหนวดว่าซั่น
อือ
ให้เป็นล้อหาให้เป็นล้อหาก็คือว่าจักรีเนี่ย
นั่นแหล้ว
วันเกิดจักรีมันก็คือของล้อหนึ่งวันจักรีนี่เป็นวันที่ล้อหนึ่งเอ่อเขาเอิ้นหยังล้อหนึ่งของราชเป็นปฐมบทของอันราชวงศ์จักรีไหม
อันจัก จัก จักรีมหาราชก็ ก็นั่นแหล้ว เอ้า เพิ่นบ่มีหนวดติ
บ่ใน บ่มีเขาว่าเพิ่นบ่มี แต่ว่าให้ซื้อหมวกไงบางคนก็ตีว่าพระเจ้าตาก
แม่นเนาะ
บางคนก็ตีว่าล้อหาอืม
นั่นแหล้ว ก็คิดคล้ายคล้ายสิบ่แม่นพระเจ้าตากสินบ่ฮึ
เขาอยากมองว่าซั่นแต่ว่าวัดจักรีมันก็
แม่น ใส่ มันจักรีก็เกี่ยวกับพระ พระเจ้าตากสินบ่แม่นติ
บ่ไม่เกี่ยว
ติ
รัชกาลที่หนึ่งของราชขึ้น
อ๋อ
ปฐมบทเป็นกษัตริย์ของรัชกาลของราชวงศ์จักรี
อ๋อ
เป็นผู้แรกองค์ปฐมองค์ต้นของของรัชสมัยราชวงศ์จักรีนะ
นั่นล่ะก็ก็
เออคือว่าจักรีนี่ก็คือเกี่ยวกับรัชกาลที่หนึ่งเท่านั้น
จ้ะก็ก็คือ
แต่ว่าปัญหาคือเพิ่นขี่ม้ามีหนวด
แม่น
แต่ว่าบัตรฮู้ว่าบัตรนี่
ทรงม้ามา
FC วางซั่นวันเกิดนั่นตรงกัน 08 FC FC คอมเมนต์ไว้ได้ว่า08ด้วยกันเอ้ยมัน20 ด้วยกัน
แม่นอีหลีวันเกิด อืม แม่นยี่สิบเลยนั่นล่ะก็ก็เออ
คือกัน
ไปไปเบิ่ง อั่น
เห็น FC คอมเมนต์มาว่าซั่นแล้วว่า ของรัชกาลห้าก็
ผู้ผู้หนึ่งกันยาผู้หนึ่ง ไอ้ เมษาเนาะ
เออ แต่ว่าวันที่ยี่สิบบ่
แม่น แม่น
ยี่สิบคือกัน
ยี่สิบคือกัน
กับว่าเนี่ยได้ออาจจะเอายี่สิบก็ได้
จ้ะนั่นล่ะ
อืมให้ว่าเป็นล้อให้ว่าเป็นราชการที่หาเด้
แม่น
นะครับวันนี้ก็ต้องขอโทษดี FC ก็คอมเมนต์มาโทษไว้ๆอยู่ว่ารวยแม่ติดตามตลอดนะ แต่ทำไมมาเลยตีไป อย่างนั้นเราว่าเป็นราชการอ่าที่หนึ่งล่ะสัน
แต่แต่ว่าก็ อั่น อยาก อยากฝากเลขสิบสิบสี่ไว้นำอยู่สิบสี่ที่ว่า
เป็นเลย
ไอ้ปู่ใหญ่เพิ่น เอ้า มื้อคืนไปบ่แม่นไปออกนอย VIP แล้วบ่ฮึ
จังแล้ว
บ่แม่นมันก็บ่เกี่ยวเอออยากแต่ว่าอยาก
เอ้ยเอ้ยอยากตามเหรอ
มันบ่เกี่ยวมันออกได้คือเก่า
แม่นแต่ว่าอยากตามเลข
เป็นหยัง
แม่เขียวสิบ่ถิ้มดอกเลขสิบสี่
มันออกมาขนาดนี้เด้
มันสี่สิบเอ็ด
มันก็
เออเอากลับซื้อเนี่ย
แม่นกลับซื่อซื่อ
เพราะว่าหยังเนี่ยอยากรู้ว่าเพราะหยัง
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นโยนให้สองรอบ
โอ้
เพิ่นโยนให้แ
โอ้
หมายถึงว่าเขาสั่นว่าเป็นจะออกก็ออกมาตรงสองเทีย
ล้ว แม่นบัดนี้มันมันก็เลขกับ มันก็เป็นที่ว่า อั่น
อืม
หม้องแม่เขียวน้อยไป อั่น ขอโชคขอลาภขอพรจากเพิ่นไป ขอบนจากเพิ่นนั่นล่ะว่าให้ได้ ให้หยังก็เลย
อืมบริษัทซิงเกอร์นี่เห็นทะเบียนรถที่ยังบ่
บ่บ่มีทะเบียนรถเลขบริษัทซิงเกอร์เราก็บ่ได้ไปเบิ่งล่ะเนาะ เขาว่าขนของมาให้
ครับ
อั่น ว่าจับฉลากได้เป็นผู้โชคดีเลยเอาตู้แช่มาให้
ครับบ้านเลขที่
ตู้แช่เย็น
เอ่อบ้านเลขที่ไม่เขียวน้อยที่เขามาไว้หน้าบ้านบ้านเลขที่สอง
สองสี่สี่
สองสี่สี่นะครับหมู่สาม
จ้ะ
นะครับ
นั่นล่ะ
บ้านเลขที่ที่เอาตู้เย็นมาไว้นะหน้าบ้านเนาะ
จ้ะเอาไว้หน้าบ้านเลยเดะมันเอาเข้าบ่ได้ มันมีแต่ตู้ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวมาลอยขึ้นบ้านเลขที่ให้นับจะน้อยเนาะ
จ้ะ
เพื่อกันพลาดนะครับ กับว่าเนี่ยอาจจะเป็นบ้านเลขที่ก็ได้
บ้านเลขที่ก็คืออยู่เดะ
อืมน่ะ
เออสองสี่สี่
เนาะเอาของมาไว้หน้าบ้านน่ะ
นั่นแหล้วขนลงมาให้บอก อั่น เขา เขาจับรางวัล
ถือไว้น้องกันไทยน้องกันก็ได้
ถือให้บ่
เอาเป็นถือจับให้นะครับ ตามเลขเก้าเด้อนำเขียวหน่อยว่าเนาะตามเลขเก้านะครับ แต่ว่าผู้ใดอยากซื้อบ้านเลขที่ก็คือสองซีซีหมู่สามเพราะว่าบริษัทซิงเกอร์คนตู้แซ่มาให้บักหลายเต็มหน้าบ้านเนาะ
สี่สี่ จ้ะกับ
ลงมาให้หน้าบ้าน
กับเลขวันเกิดเพิ่นนี่ล่ะ มันตรงกันกับ
อืม รัชกาลที่หนึ่ง
จ้ะ
ก็เกิดวันที่ยี่สิบ
แม่น
รัชกาลที่ห้าก็ยี่สิบเพื่อกัน
จ้ะ
ขนาดสนเนาะ
แม่น
เอาก็ลองมันเด้อพี่น้องเนาะเพื่อความชัดเจนเนาะ อืมอันนี้มาเลยครับแม่ตุ้ยมาด่วนๆ
ค่ะ
ลัดกันเอาข้างทางเลยเอาแบบแบบ real time เลยนะ
ค่ะ
เออแบบวินาทีต่อวินาทีน่ะ
สาธุ นั่นล่ะ
เย็บ
พอสายว่าสิลงกันเลขเล่า
คันแม่นคาเอาภาษาอยู่เจ้าบ่ทัน
เบรกไว้เลยเบรกเลยโอ้พอสายหยุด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 ก่อน <laughs> ข่อยฟ้าไม่เคี้ยวท่านเนาะอืมคนก็เฮ็ดงานด้วยกัน
ให้ได้ ให้ได้ให้โชคให้ลาภ
เออ
เอ้า อั่น คือ อั่น ไปเที่ยวงานไหม FC เพิ่นเป็นนักร้องติ
อ๋อ
จากบ่รู้เด้อล่ะเพิ่นว่าไปพ่ออยู่จะไปอยู่อันหน้าวหน้าวงดนตรีบ่
บ่เห็นติ
แม่น
เพิ่นอาจสิอยู่ละหั่นล่ะ
เพิ่นเลยว่าเพิ่นอยู่เทิงเวทีร้องเพลง
อัน แม่นบ่ระหว่างซั่นบ่
แม่น
แม่นบ่แม่นละว่าอันแม่นละว่าอันอยู่ข้างข้างๆเป็นซั่นบ่
เห็นเพิ่น ติ
โอ้ย เพิ่นไป
บ่รู้กันหมายถึงว่าไปพ้อกันอยู่หั่นน่ะนะ
เออ
หรือเปล่า
เพิ่น เพิ่นคือบ่
ก็เลยว่าเขาคือบ่ทักกันซั่นว่าโอ๊ยบ่เดี๋ยวมันอยู่หน้าเวทีบ่กล้าทักกันซั่นว่าเอาก็สามารถทักได้เด้อนะครับบ่ยิงไม่เขียวน้อย
จ้า โอ๊ย
อืมทักทายได้เนาะพอใส่ก็ถามได้นะครับ
จ้า
ถามเด็กก็ได้คือกันให้เพิ่นฝันเนาะนะครับก็ถือว่าด่วนๆเด้อนะครับทำงานบ่เลยจักโมงแล้ว
จ้า ทันเขา
จักโมงล่ะ
อ่าๆ
บ่ทันได้เก็บอยู่
ทันบ่
เจ้โอ้โหเขางานจักโมงเลย
เข้างานแปดโมง
8โมงเนาะนะครับอืมก็
จ้ะ มื้อ มื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยกัน ให้ ให้ได้แก้มือได้แหน่เนาะ
ครับ
นั่นล่ะ ให้ได้โชคได้ชัย
อืมนำกันสู่ผู้สุคนเนาะ
จ้า ได้หวยลาววันพุธมื้อนี้ล่ะ
อืม อืม หมดพันแล้ว
อือ
โอ้สุดเฮ็ดหยังสิว่าเนาะ
มันเสยดาก
อือ ให้ตัว
โอ้หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
สู้นี่เฮ็ดหยังก็เจ้
แม่น
ก็ตามนี้แหละพี่น้องเนาะก็สิมีเลขตัวเก่าที่น่ายังตามเลขเก่าอยู่
ค่ะ ค่ะ
เราฝันได้เขาสิ่งได้ของนะครับได้บักหลายเลยนะครับสิ่งของนี่เตรียมไปเบิดเนาะ
แม่น
ค่ะ
มีทั้งอิหยังก็
ตู้เย็น
ตู้ เขาขนตู้เย็น
ตู้แช่
ตู้แช่มาให้เขาว่าจับฉลากได้
หน้าบ้านนะครับ
แม่น จับฉลาก
ในฝันนี่จับฉลากได้บ่
จับฉลากได้กับบริษัทซิงเกอร์ บริษัทซิงเกอร์
อืม
อืม
จับว่าเป็นชื่อเราเป็นผู้ได้
แต่ว่าได้มีน้ำเบอร์มีหยัง
บ่ ก็เลยขนมาให้เป็น
มีแต่
เป็นรางวัลที่ได้หั้นนะ
ประมาณจักตู้จักบ่เลย
มัน มันก็หลายเนาะ
อืมๆก็แสดงว่า
มันก็หลายตู้จ้ะ
อืม แสดงว่า
บ่เป็นตัวเดียวเนาะ
ดีอยู่เดะ ฝันดีอยู่เนาะ
อืมฝันดีฟอมีแนวใดเนาะ
นั่นล่ะ
ค่ะ หลาย ได้หลายพร้อม
นั่นล่ะ
อืม
เป็นตู้แช่เย็นนั่นล่ะ
ครับก็สิมีระวังแหน่คือเลขบ้านท่านล่ะ
ค่ะ
244หมู่ 3เด้อนะครับ
จ้าจ้าแม่น ให้ ให้ระวังแต่เลขบ้าน เพราะว่า
อืม
เขาบ่ได้ขนเข้าในบ้านเนาะ
ครับแต่ว่ามีเขียวก็มัก14คือเก่าอยู่
ค่ะ
จ้ะ
อืมบ่ได้ลงให้เนาะเดี๋ยวฟังเบิ่งก็เดี๋ยวจะพิจารณาเด้อนะครับ
บ่สิบสี่เป็นความ
อืม
มักส่วนตัวของแม่เขียวน้อยดอก อันนี้คือ คือมันเป็นเรื่องจริงที่เราไป
ครับ
เสี่ยงขอ
เอาเอาเว้าย้ำฝันให้เที่ยหนึงแหน่อันฝัน เห็นปู่เดียวเพิ่นไปวิเคราะห์ว่าตัวเพิ่นนี่น่าจะเป็นรอดใดหรือจะเป็นราชการใดก็ให้มีหน่อยเล่าความฝันอีกเที่ยหนึงหน่อยหนึง
จ้า ฝันว่ากำลังนั่งเล่นบักจิบหอยอยู่ บัดนี้เพิ่นเลยส่งม้ามา ส่งม้ามาเพิ่นเลยมาส่งสารให้ อัญเชิญ เชิญล่ะ เชิญว่าไปกินงานวันเกิดวันจักรีเด้อ เพิ่นแฮ่งว่าจั่งซี้แหม
อื ตัวเพิ่นนี่แต่งทรงกษัตริย์
ทรงกษัตริย์
อ่าตรงบ้านี่งอนขึ้นแม่นบ่
แม่นมีดาบอันหนึ่ง
เออ
หงอนขึ้นแล้วก็ใส่หมวกบานบานใหญ่ใหญ่
มีหนวด
มีหนวดแต่ว่าหน้าตาเพิ่นนั่นบ่ได้
ขาวหรือดำขาวหรือออกเข้ม
บ่ได้เป็นมนมนออก เข้มเข้มแต่ว่าหน้าบ่ได้เป็น เป็นมนมนคือ คือตอนรัชกาลที่ห้าที่ปัจจุบันนี้เดะ หน้าเพิ่นเป็น
ๆเที่ยวกว่า
เพียวเพียวคือรัชกาลที่เก้าที่อิหยังไปจั่งซั้นนะเป็นน้อยน้อยเพียวเพียวไปจั่งซั้น
ตอนอ่า หน้าหน้าบ่กลมหน้าเรียวๆ
แม่น นั่นล่ะ
อือ
แต่ว่ามีหนวด หนวดก็
หนวดยาวว่าหนวดหนวด
หนวดพอหล่อหล่อนี่ล่ะ พอ
อืมว่าแม่นว่าหนวดแบบไว้ยาวสิ
แม่น บ่แม่นว่าหนวด อั่น มาจั่งซี้เดะ
เออหนวดน้อยเดียวอยู่นี่
อือ หนวดพอ
อืม
หล่อหล่อหล่อนี่แล้วก็ใส่หมวกบานบานใหญ่ใหญ่นั่นน่ะ นั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าเด่ศาลให้ก็เลยไปรับเอานำเพิ่น เพิ่นว่าศาลนั่นเชิญไปกินงานวันเกิดวันจักรีว่าซั้น ใน ใน ในศาลน่ะ
ครับในสารสิมายินให้เนาะ
จ้า
เช่นเป็นวันเกิดวันจักรีเนาะ
จ้า
นั่นหมอรวยก็ตีไปว่านั่นแหละครับ วันจักรีคือวันที่รัชกาลที่หนึ่งเพิ่นครองราชย์ขึ้นปฐมบทเนาะราชวงศ์จักรีนะครับ องค์รัชกาลที่หนึ่งเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบ
จ้า
อืมให้เป็นล้อหาคือเกิดยี่สิบเพื่อน
จ้า
ให้เป็นพระเจ้าตากสินก็ลองไปเสิร์ชเบิ่งเด้อนะครับ
นั่นแหล้ว
หมอรวยบ่ได้เบิ่งให้ของอันพระเจ้าตากสินเนาะ
มัน มันก็เป็นว่าบังเอิญมาตรงกันเนาะ
ครับ
ยี่สิบ
เอา
สององค์เลย
ก็มีความพิจารณาเด้อนะครับอืม
จ้า
เห็นหนึ่งเนาะยังย้ำตัวเก่าเนาะมีแค่น้อยเนาะ
จ้า อั่น หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นั่นแม่เขียวน้อยมักซื่อซื่อดอก บ่ บ่ต้องตามบ่ต้องซื้อก็ได้ ซื้อนี่ล่ะ
อืม
ซื้อ
ครับไม่มีแค่น้อยซื้อเดียวก็ได้
เลขวันจักรีนี่ล่ะ
อ่าโจๆกันบานขอบคุณมีแค่น้อยหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในวทาง
ซื้อผู้เดียว ค่ะ
รวยๆยกช่องครับ สวัสดีคร
ค่ะ สวัสั
ส
บ
ดีค่ะ
าธุ